ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนสบายดีกันมาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเล่าเรื่องการเดินทางจากเมืองไทยมาเยอรมันอ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะจ้าแล้วก็ ไปเมืองไทยเที่ยวนี้พี่น้องเอ้ยเทิง ไปเที่ยวนี้เทิงดีใจแล้วก็เทิงเสียความรู้สึกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้าว่าดีใจเรื่องอีหยังแล้วก็เสียความรู้สึกอีหยังแล้วก็สิมาเล่า <laughs> แล้วก็สิมา นี่มาเล่าเรื่องเอ่อ ซื้อน้ำหอมจากสนามบินเนาะจ้ะนี่ราคาเท่าใดล่ะโอ้ยถ้าได้ฟังราคาแล้วช็อกเลยค่ะพี่น้องนี่ ป้าอยู่กันยังช็อกอยู่เดียวนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> จาก ประสบการณ์เนาะจ้ะเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็อัน เอฟ ซี ท่านใดเคยซื้อน้ำหอมอันยี่ห้อนี้เนาะจ้ะนี่ อยู่สนามบินเมืองไทยราคาเท่าใดคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้ะเด้อพายุเพิ่งอัน ซื้อน้ำหอม ที่สนามบินเมืองไทยครั้งแรกเนาะจ้ะเคย เคยซื้อตั้งแต่อยู่อันสนามบินเยอรมันนะคะพี่น้อง เนาะค่ะมา มาถึงเยอรมันก็ยังบ่ทันได้อยู่ตัวดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า เยอรมันกับเมืองไทยเฮานี่อ่าเวลาห่างกันหกชั่วโมงเนาะจ้ะ เอ่อก็คือเมืองไทยเฮานี่จะเป็นกลางคืนเยอรมันจะเป็นเอ่อกลางวันจังซี่นะคะพี่น้องแล้วก็ยังปรับตัวบ่ทัน ถูกเนาะจ้ะแล้วก็ ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ละจ้ะก็คือช่วงไอ้กลับเมืองไทยนั่นล่ะจ้ะเนาะก็ต้องใช้เวลาเป็นอยู่อาทิตย์ยังค่อยสิปรับตัวอันยังสิลงตัวไหมคะพี่น้อง เอ่อ <laughs> สิเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องเหตุการณ์ที่ไปเอ่อเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้เนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยจะมันเสียความรู้สึกเว้าเว้าถึงเรื่องเอ่อเอาเว้าถึงเรื่องความดีใจก่อนเนาะค่ะเนาะ ความดีใจก็คือว่าได้ไปอัน พ้อลูกพ้อญาติพี่น้องนะจ้ะเนาะได้กินข้าวกับครอบครัวแล้วก็ได้กินอาหารที่ แซ่บๆแนวใดเฮาอยากกินนั่นอยู่บ้านเฮามันมีหมดนะคะพี่น้องเนาะแล้วอีกอีกอย่างก็โอ้ยบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศไปเที่ยวนี่นี่รู้สึกว่ามัน บ่ฮ้อนแฮงไหมคะพี่น้องบรรยากาศพอดีนอนกลางคืนก็บ่ได้เปิดแอร์เนาะเออเพราะว่าปกตินี่พวกป้ายุก็สิกลับช่วงไอ้เมษาเนาะจ้ะหน้าร้อนนี่ร้อนร้อนคักอีหลีเนาะจ้ะแต่ว่า กลับเมืองไทยเที่ยวนี้ลุงจอดติดใจเลยจนว่าอยากไปอยู่เมืองไทยนะคะพี่น้องเออแต่ว่าก็สิไปมามานั่นล่ะค่ะพี่คือพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาเนาะเออไปไปมามาเอาไปอยู่อยู่เมืองไทยหน้าร้อนก็ฮ้อนฮ้อนก็สิไปไปมามาซะก่อนเนาะจ้ะเนาะเออจน จนลุงจอดติดใจเออ บ่อยากกลับเยอรมันป้ายุก็คือกันป้ายุก็ติดใจอันไปเมืองไทยเที่ยวนี้เนาะไปแบบบรรยากาศมันพอดีเลยยามมื้อเช้าเย็นสบายจังซี่นะจ๊ะแล้วก็เว้าถึงเรื่องเสียความรู้สึกเนาะค่ะเสียความรู้สึกก็คือว่า ไปถึงเมืองไทยได้สองมื้อค่ะพี่น้องลุงจอดเป็นไข้หวัด เป็นไข้หวัดอาการมื้อแรกสองมื้อสามมื้อก็แบบที่ว่า เจ็บคอกับจะแบบปวดหัวจักหน่อยอาจสิมีไข้จักหน่อยก็ได้นะจ๊ะที่ไปเที่ยวระยองนั่นล่ะค่ะพี่น้องเสียความรู้สึกเลยไปแพ้แอร์นอนตากแอร์ <laughs> จ้ะ เพราะว่าลุงจอดนี่เพิ่นก็แพ้แอร์อยู่แล้วจังป้าอยู่นี่ก็แพ้แอร์เนาะจ้ะเอ่อแบบที่ว่าเวลาขับรถนั่งรถนี่สิบ่ค่อยเปิดแอร์เลยค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็แพ้อากาศบ้านเฮานำเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ได้ชินเนาะจ้ะ ไปสิไปอ่าพาลุงจอดไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปอาบน้ำทะเลก็บ่ได้ลงเล่นน้ำค่ะพี่น้องเอ้ยลงเที่ยเดียวลุงจอด บ่ไหวบ่ไหวขึ้นห้องไปนอนพักผ่อนค่ะพี่น้องเนาะ เออบัดทีนี้ลุงจอดเป็นได้ประมาณสามสองมื้อหรือสามมื้อนี่แหละก็มาเป็นแม่นป้ายุบัดนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยไข้หวัดนี่มันก็ติดกันเนาะจ้ะเนาะ เออติดกันที่นี่ก็ขึ้นมาบ้านนะคะพี่น้องปกติป้ายุกลับบ้านนี่ป้ายุก็สิ ไปหาลูกเลยดีค่ะพี่น้องเนาะเออ กักตัวอยู่สองอาทิตย์เพราะว่าก็ย้านไปเอ่อ แบบจังได๋ล่ะ คือย่านไปติดลูกคือสิเอาลูกมาอยู่นำก็ย้านเพิ่นติดเพราะว่าถ้าเพิ่นเอ่อเป็นไข้เป็นหยังนี่มันมันจะลำบากกว่าเฮาเอ่อคนปกตินะคะพี่น้องก็ได้โทรบอกเพิ่นอธิบายเพิ่นฟังว่าพ่อกับแม่เป็น อ่าไข้หวัด ต้องพักฟื้นก่อนเดี๋ยวสิติดกัน <laughs> มันสิ ลำบากนะจ๊ะเนาะล่ะเสียความรู้สึกมากๆเลยค่ะพี่น้องที่บ่ได้อ่า ไปเห็นหน้าลูกเลยนะจ๊ะเนาะกักตัวอยู่สองอาทิตย์ก็จังได้เอาลูกมา อยู่นำก่อนสิเอ่อลูกชายสิกลับบ้านก็พาไปกินข้าวไปเลี้ยงเอ่อข้าวร้านอาหารแล้วก็กับน้องๆลูกๆหลานๆน่ะค่ะพี่น้องแล้วอีกอย่างเสียความรู้สึกก็คือว่าตอนอยู่บ้านนั่นพวกป้ายุก็ได้ซ่อมแซมบ้านเนาะจ้ะหลังคาบ้านรั่ว เออมันก็รั่วแต่ปีที่แล้วหรือจังใดก็บ่รู้น่ะหน้าฝนนั่นล่ะจ้ะเนาะมีอยู่ห้องนึงรั่วเนาะจ้ะห้องนอนใหญ่นั่นก็ซ่อมไปแล้วแต่เอ่อ ปีที่แล้วปีนี้แหละ <laughs> ตอนป้าอยู่อันกลับเมื่อบ้านตอนต้นปีนะจ้ะเนาะที่นี่ก็มารั่วอีกห้องนึง ก็เลยอ่าให้สร้าง ก็ก็สร้างเอ่อของโครงการนั่นล่ะจ้ะเขาเจ้าสิมีสร้างประจำเนาะจ้ะเนาะพวกสร้างประปาสร้าง ซ่อมหลังคาบ้านจังซี้นะเขาเอ่อสร้างปูกระเบื้องอิหยังซี้เขาเจ้าสิมีเอ่อสร้างประจำหมู่บ้านน่ะนะเออ อ่าที่นี่สร้างก็เขามาซ่อมแซมให้ที่นี่ก็เหลือรางน้ำรางน้ำเนี่ยก็คือท่ออันท่อไอ้น้ำฝนที่ลงเอ่อมาอ่าที่ลงท่อน้ำเสียเนาะจ้ะ หลุดเขาเจ้าอันเชื่อมบ่ดีนะจ๊ะพี่น้องก็หลุดตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นล่ะเนาะที่นี่ก็ ก็เลยอันถาม สร้างอ่าซ่อมหลังคาเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิติดต่อสร้างให้ที่นี่ เอ่อเพิ่นติดต่อสร้างให้สร้างโทรมา อ่าสิมาซ่อมให้ผมสิมา มื้ออื่นสองโมงเช้าเด้อครับว่าซั่นว่าอ้าวพี่น้อง พอตะถึงมื้อมา ท่าสร้างค่ะพี่น้องเอ้ย นัดเฮาว่าสิมาสองโมงเช้า พวกป้ายุก็ทาแล้วทาอีกนี่ก็พอมาฮอดรอมาฮอดเอ่อเที่ยงเนาะจ้ะก็บ่เห็นมาก็ทาอีกเออ อ่านอกจากที่นี่มาบ่ายโมงค่ะพี่น้องคันเป็นอยู่เยอรมันนี่เขาเจ้าฝรั่งนี่ปฏิเสธได้จ้ะพี่น้องฝรั่งนี่ว่าฉันบ่เอาแล้วเออถ้ามา late ขนาดนี้นะคะพี่น้องขนาด late ห้านาทีสิบนาทีนี่ก็ยัง เอ่อฝรั่งก็ยังนั่นนี่ค่ะพี่น้องฝรั่งนี่จะเป็น เอ่อนัดก็คือนัดตรงเวลาเป๊ะที่ค่ะพี่น้องเนาะน้อยที่สุดที่สิ late สิหยังก็บ่จังซั่นเขาเจ้าก็สิโทรมาบอกก่อนว่าติดธุระอีหยังจังซี่น่ะนะเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่เยอรมันอยู่เยอรมันนี่เขาจ้างเป็นชั่วโมงเวลาเป็นเงินเป็นคำดีค่ะพี่น้องอยู่อยู่เยอรมันเนาะจ้ะ มาบ่ายโมงเกือบพวกป้ายุออกเอ่อไปทำธุระค่ะพี่น้องมา คำขอโทษกับบ่มีค่ะพี่น้องโอ้ผมขอโทษเด้อครับผมอันผิดเวลาผมมาอันสาย คำขอโทษกับบ่มี นี่คืออันความเสียความรู้สึกอยู่ค่ะพี่น้องเฮารอตั้งแต่สองโมงเช้าจนว่าฮอดบ่ายโมงจังมาเออมา เอาสิให้ผมเฮ็ดหม้องใดครับอ่าก็เลยพาย่างเบิ่งเนาะก็ว่านี่เอ่อเชื่อมหม้องนี้กับหม้องอีกหม้องนึงมันรั่วจังซี่นะจ้ะเนาะป้ายุก็เลยถามว่าเอ้าช่าง โอ้ดีโชคดีนะเจ้ามาพ้อหมู่ข่อยยังบ่ได้ออกไปทำธุระหมู่ข่อยว่าสิออกไปทำธุระ อันเป็นหยังคือมาสายแท้ป้ายุถามเนาะโอ้ผมไปอันขนข้าวซอยเพิ่นอยู่พะนะ เออ ช่วงอันนาเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะเนาะพวกก็ไปขนข้าวซอยอันญาติซอยหยังแล้วว่าซั่นก็ก็แทนที่สิโทรมาบอกนะคะพี่น้องเนาะเฮาก็เสียเวลาแม่นบ่ เฮาสิได้ไปทำธุระก่อนจังซี่น่ะนะบอกว่าเออผมสิมาช่วงบ่ายเด้อเออช่วงเช้าเฮาก็สิได้ไปทำธุระเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่ล่ะโอ้ยเสียความรู้สึกอย่างคักเลยค่ะพี่น้องมื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มื้อเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เดินทางมาเยอรมันนี่ก็ มาเสียความรู้สึกอีกครับเดินทางออกจากไอ้บ้านเนาะจ้ะ ก็ประมาณ ตีสี่ครึ่งพากันตื่นตีสาม นัดแท็กซี่ให้เพิ่นมาส่งเพิ่นเอานำ หนึ่งพัน บาทนี่ก็เลยให้แท็กซี่ ไปส่งเราก็ตรงเวลาอยู่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่เนาะจ้ะเพราะว่าป้ายุก็บอกว่าอันลุงมารับแต่อ่าตรงเวลาเด้ออย่า late นั่นเด้อเพราะว่าไปสนามบินนี่อันมันก็ต้องเอ่อไป ไอ้ก่อนเวลาที่เครื่องบินสิบินเด้เพราะว่าเคยตกเครื่องบินมาแล้วป้ายุว่าจังซี่ <laughs> เพราะว่าเคยตกเครื่องบินครั้งหนึ่งกับลุงจอดเงินหมื่นกว่าบาทเสียถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย อัน ตกเครื่องบินแล้วเขาเจ้าบ่คืนเงินให้เด้ค่ะพี่น้องเฮาต้องเสียเงินนั่นไปเลยเฮาต้องซื้อตั๋วใหม่เด้จ้าเด้ออันนี้ประสบการณ์ป้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดก็อันระวังเด้อการเดินทางไปสนามบินอย่าไปตกเครื่องคือพวกป้าอยู่เด้อเสียเงินฟรีเงินถิ่มหมื่นกว่าบาทแล้วก็ค่าแท็กซี่อีกนะจ้ะเนาะเหตุการณ์ตอนนั้นนะจ้ะเออทีนี้ลุงเพิ่นก็มาตามตามเวลาแล้วค่ะตรงเวลาเพิ่นก็มาก็พากันออกเดินทางก็ไปถึงสนามบินเอ่อประมาณ เอ่อก่อนเจ็ดโมงเช้าอยู่จ้ะเนาะ ประมาณหก หกโมงเอ่อกว่านี่แหละหกโมงครึ่งประมาณนี้แหละนี่นี่ อ่าก็เช็คอินกันนอกจากเช็คอินก็เดินทางอ่ามาขอนแก่นประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงใส่เวลาเนาะจ้ะมามาลงสนามบินสุวรรณภูมิเอ่อก็เช็คอินส่งกระเป๋าโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เอ่อโหลดกระเป๋านั่นค่ะพี่น้องเอ้ยสองคนนี่ได้ผู้ละยี่สิบกิโลจ้ะที่นี่มาสั่งกระเป๋าอยู่สนามบินเอ่อ ขอนอยู่ขอนแก่นนี่เอ่อผ่านเนาะจ้ะเพิ่นก็ย้วนย้วนให้ผู้ละยี่สิบเอ่อเท่าไหร่ยี่สิบสี่กิโลของป้าอยู่ยี่สิบห้ากิโลของลุงจอดยี่สิบสี่กิโลเอออยู่สนามบินขอนแก่นเพิ่นก็ย้วนย้วนให้ก็ผ่านแต่ว่ามาสนามบินใหญ่สุวรรณภูมินี่ติค่ะพี่น้องเนาะเออของลุงจอดนั่นยี่สิบสี่กิโลเอ่อกว่าอยู่เพิ่นก็ให้ผ่านนี่นี่กระเป๋าของป้าอยู่นี่เพิ่นบ่ให้ผ่านเพิ่นว่าอันได้แค่คนละยี่สิบกิโลเออเพิ่นก็เฉลี่ยให้ผู้ละยี่สิบสองกิโลประมาณนี้เนาะจ้ะเกินกิโลสองกิโลบ่เป็นหยังเพิ่นว่าอันนี้เกินหลายโพดเพิ่นให้เอาออก ก็เลยเอาออกจากกระเป๋าใหญ่มาใส่กระเป๋าอันน้อยนะจ๊ะกระเป๋าน้อยนี่ถือขึ้นเครื่อง ได้ผู้ละเจ็ดกิโลเออกระเป๋าน้อยถือขึ้นเครื่องนี่ก็บ่ถึงเจ็ดกิโลดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังก็คิดว่าสิมาซื้ออันของในสนามบินมาฝากลูกๆนะจ๊ะก็เลยเอาใส่กระเป๋าใหญ่หมดก็เลยได้ขนของออกจากกระเป๋าใหญ่มาใส่กระเป๋าน้อยค่ะพี่น้องเนาะยัดโมโลเลยกระเป๋าน้อยนะคะพี่น้องเออก็จังค่อยผ่านโหลดกระเป๋าผ่านนะจ๊ะเนาะค่ะ ได้ผู้ละยี่สิบกิโลเด้อค่ะพี่น้องเด้อสนามบินอ่าสุวรรณภูมิเออสายการบินไทยเนาะจ้ะนี่นี่ ก็เลยเข้าไปในสนามบินเนาะจ้ะตรวจเอ่อเอ่อพาสปอร์ตคนเขาเอ่อคนเอ่อออกเนาะจ้ะคนเข้าคนออกนั่นล่ะตรวจเอ่อ ตมตรวจแล้วเนาะจ้ะก็เลยเข้าไปเข้าไปที่นี่ก็ ไปเดินซื้อของค่ะพี่น้องซื้อของเอ่อฝากเนาะจ้ะก่อนแล้วก็ นี่ไปซื้อน้ำหอมค่ะพี่น้องเอ้ยนี่น้ำหอมนี่น้ำหอมอันนี้ กินอ่า กินดอกกุหลาบเนาะจ้ะกินหวานๆอ่อนๆนะจ้ะเนาะ น้ำหอมอันนี้ของอิตาลีจ้ะ อันนี้เก้าสิบ มิลเนาะจ้ะ เก้าสิบมิลลิลิตรแม่จ้ะพี่น้อง เนาะขวดใหญ่เนาะจ้ะอยากได้ขวดกลางแต่ว่าบ่มีเนาะก็เลยเอาขวดใหญ่ ราคาเท่าใดฮู้บ่ค่ะพี่น้อง ราคาหกพันกว่าบาทนี่หกพันหกร้อยประมาณนี้แหละจ้ะนี่เนาะถ้าแม่นป้าอยู่จำบ่ผิดเนาะจ้ะที่นี่ ลุงเพิ่นก็เลยจ่ายเป็นยูโรเพิ่นก็คิดสามสิบเอ่อหนึ่งยูโรสามสิบห้าบาทกว่าเนาะจ้ะ คิดเป็นเงินยูโรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามออยเนาะจ้ะนี่ น้ำหอมขวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าแพงบ่ค่ะพี่น้องป้าอยู่ก็ช็อกเลยค่ะพี่น้องป้าอยู่ว่าแพงป้าอยู่ว่าสิบ่เอาลุงว่าเอาโลดเอาโลดว่าซั่นว่าเนาะแล้วที่นี่ก็บ่มีเอ่อ นี่พี่น้องแต่ขวดเขางามงามขวดสวยเก้าสิบมิลลิลิตรเนาะจ้ะนี่ กลิ่นหอม แต่ว่าใส่ได้นานดีค่ะพี่น้องนี่ ค่ะเนาะ ป้าอยู่ว่าสิว่าสิเอาขวดกลางนี่นี่ขวดขวดกลางนั่นบ่มีจ้ะก็เลยได้ขวดใหญ่ที่นี่ก็บ่มีประสบการณ์การซื้อน้ำหอม อยู่อันเมืองไทยเนาะจ้ะเคยซื้อตั้งแต่อยู่สนามบินอ่าฟรังก์เฟิร์ต หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมอีหลี หอมหอม นี่น้ำหอมอันนี้หอมหอมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ติดทนนานเลยจ้ะ น้ำหอมจ้ะ น้ำหอมเอ่อเดพาฟูมเด้อจ้ะนี่บ่แม่นเอ่อ toilette จ้ะนะ บ่แม่นน้ำหอมผสมที่นี่เสียความรู้สึกหยังติค่ะพี่น้องเสียความรู้สึกกับตรงที่มาเบิ่งในอันในอ่าอินเทอร์เน็ตในออนไลน์ที่เขาเจ้าขายในออนไลน์หลายๆอ่าเว็บไซต์เนาะจ้ะ ขวดหนึ่งฮู้บ่คะพี่น้อง บ่ถึงร้อยก็มีเนี่ยเก้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยบางเอ่อบางเว็บไซต์เพิ่นก็ขายหนึ่งร้อยสิบเก้าหรือยี่สิบยูโรบางเว็บไซต์เพิ่นก็ขายหนึ่งร้อยยี่สิบแปดยูโรจ้ะพี่น้องให้ว่าเฮา เฮาซื้อนี่แบบที่ว่าจ่ายอัน จ่ายเป็นสองเท่าเลยนะจ๊ะนี่มันเป็นการเสียความรู้สึกอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง รู้เท่าบ่ถึงการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังบ่ <laughs> ถือว่าถือว่าบทเรียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่โอ๊ยอีกอย่างค่ะพี่น้องมาเสียความรู้สึกตอนลงเครื่องลงเครื่องแล้วมารับกระเป๋าอืมแล้วก็เจอ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นจำป้ายุได้หลายท่านอยู่เพิ่นเข้ามาทักอันป้ายุป้ายุหนูจำป้ายุได้ว่าซั่นว่าแม่นป้ายุว่าว่าซั่นว่าโอ้ยดีใจแฮง เอฟ ซี เพิ่นจำได้เพิ่นเป็นเอ่อ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง YouTube ของป้ายุประจำเนาะจ้ะเขามาถามหลายท่านอยู่ค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่จำป้ายุได้ ดีใจแฮงได้เจอ เอฟ ซี เอออยู่สนามบินเนาะจ้ะเนาะโลกมันกลมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่นี่ลงเครื่องมารับกระเป๋าโอ้ยเป็นครั้งแรกที่รอกระเป๋านานอีหลีจ้ะป้าดป้าอยู่ว่ามันเกือบสองชั่วโมงกว่ากระเป๋าสิมาเนาะจ้ะกระเป๋าทยอยมาแล้วก็หยุด สี่หานาทีก็จังมาอีกรอบจังสินะคะพี่น้องผู้นั้นก็เอากระเป๋าไปเขาเจ้าก็ รับกระเป๋าแล้วก็ออกไป ออกไปออกไป ป้ายุกับลุงจอดเกือบอันเป็นคนสุดท้ายบุญละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหลือบ่ถึงสิบคนอันซ้ำที่อันล่อเอากระเป๋านำกันน่ะจ้ะพี่น้อง ก็เลยพากัน ได้กระเป๋าแล้วก็เลยพากันฟ้าวออกมา แล้วก็กระเป๋าก็บ่ได้ตรวจซ้ำบ่มีเจ้าหน้าที่อันตรวจกระเป๋าซ้ำค่ะบ่หันนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเหลือบ่จักกี่คนเองนะจ้ะนี่ก็เสียความรู้สึกอย่างคักเลยค่ะพี่น้องมารับกระเป๋าบ่เคยอันถากระเป๋านานขนาดนี้ครั้งแรกบินยี่สิบกว่าปีมานะคะพี่น้องบ่เคยรอกระเป๋านานขนาดนี้เลยจ้ะเออเครื่องเอ่อ late เวลาสิเออเคยโดนอยู่แต่ว่าเออเคย late เป็นชั่วโมงจังซี่เคยอยู่แต่ว่าถากระเป๋าเกือบสองชั่วโมงนี่บ่เคย เป็นครั้งแรกเนาะจ้ะเออออกมาเนาะจ้ะลูกลูกสาวลุงไปรับค่ะพี่น้องลูกสาวก็ไปฮอดสนามบินก่อนเพิ่นก็ออกไปจอดอยู่ข้างนอกลุงว่าอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้พากันรอรับกระเป๋าอยู่จังซี่เนาะจ้ะเออลูกสาวลุงที่นี่เอากระเป๋าแล้วที่นี่ลูกสาวลุงก็จังเข้ามาในสนามบินเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่สนามบินนี่ถ้าจอดเอ่อเกินสิบห้านาทีเขาเจ้าสิสิปรับดิจ้ะพี่น้องเสียค่าปรับเนาะจ้ะบางซั่นก็ออกไปจอดไอ้ พูนหม่องมันจะมีหม่องจอดรถเนาะจ้ะแต่ว่าค่าจอดรถนี่ก็แพงดีค่ะพี่น้องอยู่สนามบินเนาะจ้ะเออที่นี่ พากันมาเนาะจ้ะมาฮอดบ้าน พี่น้องเอ้ยลูกสาวลุงเฮ็ดกับข้าวมาไว้ให้ลูกสาวลุงนี่ดีดีดีทั้งลูกชายลูกลูกลูกลุงนี่ดีสุคนค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวมาให้เฮ็ดอาหารฝรั่งต้มซุปมาให้หม้อบักใหญ่ ต้มซุปไว้ให้ใส่ตู้เย็นไว้ให้ขนมปังก็อบมาไว้ให้แล้วก็ไปซื้อพวกไอ้ชีสพวกเอ่อแฮมอีหยังที่อาหารที่กินกับขนมปังนะคะพี่น้องซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ให้ ดีดีลูกลูกลุงนะจ๊ะเนาะ บัดนี้เออเฮ็ดต้มซุปหม้อใหญ่ๆมาให้นะกินกันอยู่สองมื้อค่ะพี่น้อง <laughs> กินเนี่ยกินกันอยู่สองมื้อแล้วจ้ะเนาะเออเพราะว่าก็มาแล้วก็เมื่อยแล้วก็ขี้คร้านไปซื้อข้าวซื้อของก็หัวก็ไปซื้อข้าวซื้อของมื้อเช้านี่ เอฟ ซี หลายท่านถามมาเรื่องเอกสารอ่าที่สิมาแต่งงานเนาะจ้ะว่าป้าอยู่ไปแปลเอเจนซี่ใดที่เอ่ออยู่มีบ่หรือมีเบอร์โทรบ่ป้าอยู่ตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเพราะว่ามาจากบ้านใหม่ๆมันก็สิยุ่งสิยากแบบนั่นแน่เนาะจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าป้ายุสิมาเล่าสู่ฟังเด้อจ้ะแล้วก็สิมาตอบคำถามแล้วก็สิ เอ่อมาเล่าสู่ฟังว่าเอเจนซี่เอ่อใดที่แปลเอกสารแล้วก็น่าเชื่อถือเนาะจ้ะแล้วก็ราคาแพงบ่แล้วก็ไอ้ สิมาเล่ารายละเอียดสู่ฟังนะคะแล้วก็การแกล้งสามีเข้าทะเบียนบ้านเนาะจ้ะใส่เอกสารอีหยังแน่เดี๋ยวคลิปหน้าป้ายุสิมาเล่าสู่ฟังรอชมเด้อจ้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า